P I G J B B J B
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริจะพาพี่ๆมาอยู่อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับของพระอาจารย์ต้อม เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะพี่ในชุดกฐิน 68 นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ เป็นรอยองค์เนาะในใบรายการเขาบอก แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า ปิดตาลอยองค์ว่าวจุฬานะครับนี่นะรูปทรงเขาจะเหมือนว่าวจุฬานะครับนี่นะ แบบนี้นะพี่นะเขาที่เขาเรียกกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่อยู่ในชุดกฐิน 68 นะครับนี่ โอ้สวยงามมากนะครับก็จะเป็นพิมพ์พระปิดตามีทั้งหมด 6 มือนะครับนี่นะก็จะมีปิดหูปิดตาแล้วก็ ปิดก้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับพี่ เห็นไหมครับ สวยคมชัดชัดมากนะครับ อันนี้คือเนื้ออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ ด้านตรงท้องนะครับก็จะเป็นยันนะครับ อันนี้คือมือนะครับอุดก้นนะ นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหน้ากับด้านหลังน่าจะเป็นยันยันเหมือนกันเนาะถ้าเกิดเราดูแบบนี้นะครับ นี่ สวยมากนะพี่ งานพุทธศิลป์สวยนะครับ แล้วก็ผิวนะครับโอ้โหมีความเป็นแบบ สีสวยเนาะ นี่นะครับ เป็นสีลุ้งๆหน่อยนะครับเป็นหลายๆเม็ดหลายๆสีในองค์เดียวกันนะครับ นี่ สวยมากนะครับ นี่นะแล้วก็นิ้วนะครับนิ้วที่อุดก้นนะครับเขาจะนิ้วยาวมาปิดทั้งก้นเลยนะครับแบบนี้นะ เป็นงานออกแบบที่มีเอกลักษณ์นะครับสำหรับรายการนี้เขาตอกสอเสือนะครับเนื้อทองสำริดนะครับนี่นะเป็นทองสำริดเนาะ สวยงามนะครับทองสำริด แล้วก็ส่วนหมายเลขนะครับจะได้2651นะครับองค์นี้นะ2651นะครับนี่ สวยมากนะครับ ปิดตานะครับปิดตาว่าวจุฬานะครับหรือว่าปิดตาลอยองค์นะครับในกฐิน มา สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งผิวหนึ่งแบบนะครับ นี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นผิวสวยงามแล้วก็จะมีความเป็นด้านๆหน่อยเนาะ อันนี้จะออกเงาๆเนาะอันนี้จะออกด้านนิดนึงนะครับ นี่ สวยเนาะ มีความเป็นอมชมพูนะครับนี่ อาจจะเป็นมวลสารเดียวกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ต่อประภัสโรนะครับฝั่งนี้เนาะ จะมีคำว่าประภัสโรนะครับเป็นชื่อของพระอาจารย์เนาะ เป็นนาม ผิวสวยงามมากนะครับ นี่นะเป็นทองชมพูนะครับแบบนี้ ส่วนเนื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นเนื้อบอใบไม้นะครับเป็นเนื้อปอปลานะครับ เป็นคาบเบ้านะครับเป็นเขาเรียกว่าก้นเบ้านะครับสำหรับองค์นี้เนาะ ได้หมายเลข45นะครับนี่ หมายเลข45คาบเบ้านะครับ สวยงามนะครับ ก้นเบ้านะครับประมาณเนื้อก้นเบ้าก็เป็นเนื้อ อย่างที่ปริเข้าใจเนาะเป็นเนื้อที่หลงเหลือจากการทำรายการอื่นๆเนาะก็จะมีเนื้อติดอยู่ที่ก้นเบ้าเนาะนำมาผสมหลอมรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นรายการนี้นะครับ นี่ ถือว่าเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะพี่ก้นเบ้านะครับนี่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์สุดท้ายนะครับ เพราะว่าเขาจะมีทั้งหมด5พิมพ์เนาะแล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นพิมพ์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมประภัสสโรรุ่นกฐิน68นะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่น่าสนใจมากนะครับ FC ท่านไหนมีรายการนี้มีเป็นเนื้ออะไรบ้างก็สามารถพิมพ์ทักทายพิมพ์พูดคุยกันได้นะพี่นะ ตอบคอมเมนต์กันได้นะพี่นะสุดท้ายนี้ปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะสวัสดีครับนี่สวย
พระเก่าพระใหม่พระกระแสแบบไหนถูกใจไม่แคร์เข้ามาเก็บเข้ามาดู